ดีครับทุกท่าน ก็มี ร้าน นะไทยโฮมโปรเนาะ ร้านโฮมโปรนะโทรมานะทุกท่าน บอกว่ามีของมาส่ง นะครับนี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ได้ไปไอ้นี่วันนี้นะผมอยู่รอ ของนะทุกท่าน เพิ่นจอดรถอยู่หน้าโรงเรียนเดี๋ยวไปรับก่อน มีของมาส่ง อยู่หน้าโรงเรียน เอ๊ะทำไมรถ มันสายยังเลย เดี๋ยวมันสายมากเลยทุกท่าน โฮมโปรมาส่งนะทุกท่าน นี่น่าจะคันนี้แล้วมั้ง มาครับผม มาแล้วทุกท่าน รถส่งของ นะ ไม้ฝานะทุกท่านมาส่งนะฮะ ทำไมรถมันสะบัดจังเลยเนาะ สะบัดแรงมากเลย อ่า โฮมโปรมาส่งโอ้โหของเต็มหลังรถเลยเพียบเลย น่าจะ มีของเราอยู่ นะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้คนละคนมาเนาะ เปลี่ยนไม้มาเรื่อยๆเนาะ เออว่าจะบอกว่าอยู่ที่เดิมมันเป็นคนละคนนะทุกท่าน รอบก่อน อีกผู้หนึ่งมา รอบก่อนนี่รถเพิ่นสีนาเย็นๆในจังน้อยจักเพิ่นไปหาไอ้หยัง
โอ้โห
เออ
โอ้รถนานเย็นนะครับมาก
กับ
สามล้อเขา สามล้อ
นี่รอบนี้ก็ หนาบ่อยบ่เยินนะพี่น้องเลย
เย็นรอบนี้
เออ
คนเลยเย็น
<laughs> มาจาก โฮมโปร นะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่เมตตานะ ส่งมาให้นะจนแล้วเสร็จเลยนะทุกท่าน ยอดก็ไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้องเอ้ย นี่
กีฬานี่เนาะ
นะครับ อ่ะวางไว้พูดเลยได้ครับผม จะได้ติดตั้งเลย พูน อ่าอยู่นี่แหละครับผมวางเลย ครับผม แจ๋วเลยจะได้ทำตรงนี้เลย อ่าเอาวันนี้เลยแหละ ของมาส่ง นี่นะทุกท่าน มาแต่ไกลพุ่นนะ ไปบ้านใดต่อบัดนี้ โอ้เขาพ้นสวรรค์โอ้ถือว่าทางเดียวกันอยู่ อืมมาทีเดียวก็คุ้มเลย ไม่ต้อง
จังหวัดนครพนม
คันนั้นรู้สึกว่าวันนั้นมาส่งอยู่นี่แล้วก็ไปอีกฝากหนึ่งปูนปุ่นนะ
ว่า
นาว่าเนาะคนนั้นเนาะ เออคนไปนาว่าอีก มานี่แล้วก็นาว่า อันนี้เพิ่นก็จะมีส่งอยู่โพนสวรรค์อยู่ตรงนี้อีกนะก็ถือว่าเป็นทางเดียวกัน ทั้งหมดยี่สิบห้า แผ่นละมั้ง รวมทั้งหมดนะฮะ ห้าตับยี่สิบห้าแผ่น น่าจะเพียงพอนะทุกท่าน เหลือเท่านี้แล้ว น่าจะโอเคแหละนะครับ ถ้ามันบ่พอบัดนี้ก็ได้ซื้อแถวนี้เอาแล้ว สองสามแผ่น แต่ว่าผมดูแล้วน่าจะพอแหละ อืม
เนี่ยยี่ห้าครับ
เรียบร้อยนะทุกท่าน
ขอบคุณครับ
อืม เดี๋ยวเซ็นก่อน
ออกมาสวรรค์แล้วไปเห็นไหนพี่ ที่ผมพาผ้ารัดป้ารัดตรงมาได้เลย
เส้นอยู่ใส่แล้วบ่นี่ นี่บ่
นี่เลยเอานี่เลยได้คน
เส้นนี่บ่
ไปที่เขาตรงไหนเนี่ยเขาเรียกครัวบ่ครับ
ไปโพ้นสวรรค์บ่
ครับผม
นี่จะออกออกนี่ตรงไปพูดเลย มันมันมันจะมีอยู่เส้นเดียวเลย เออ นี่แหละ ไปตรงไปเลย
ตรงไปอย่างเดียวเลย
เออ ตรงไป
ครับผม
ก็สั่งกระถามเขาแถวนั้นเอาก็ได้ ครับผม อ่าปิดดากได้บ่นี่ เออว่าหันเพิ่นปิดดากบ่ได้พี่น้องเอ้ยค่าของเฮาอยู่ อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อครับผม อ่าไม้ฝามาแล้วพี่น้องเอ้ยได้ลุยต่อแล้ว ส่วนตรงนี้ก็รอให้มันแห้งเดี๋ยวก็ปั่น เดี๋ยวค่อยปั่นนะทุกท่าน เออเดี๋ยวค่อยปั่น โอ้เหล็กโผล่ไว้ตรงนั้น ต้องหาอะไรมากดเหล็กมันลงก่อน เหล็กโผล่เหล็กโผล่ อ่ะก็โอเคนะท่าน ไม้ฝามาแล้ว ก็เดี๋ยวทำตรงนี้ต่อระหว่างรอปูนแห้งเนาะ นะครับวันนี้น่าจะยิงฝาด้านนอกเสร็จนะครับ นะน่าจะนะน่าจะเฉยๆนะแล้วก็ใส่ด้านบนนะด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะทุกท่าน น่าจะประมาณสามแผ่นนะด้านบน นะด้านบนน่าจะประมาณสามแผ่นนะทุกท่าน เดี๋ยวยิงด้านบนให้มันเสร็จแล้วก็ค่อยมาสับ นะแต่อันดับแรกยิงฝั่งโน้นให้มันแล้วเสร็จก่อน นะครับฝั่งนี้ยัง ไม่ได้ยิงนะทุกท่าน เดี๋ยวก็จะยิงให้มันแล้วเสร็จ นะฮะ ในส่วนของฝั่งนี้ นะครับ อ่า โอเคครับทุกท่านยังไงก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ